สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Wizarding Mystery นะครับผม ก็เป็นเกมมือถือนะครับ แนว RPG นะครับ เป็น Harry Potter นั่นเองนะครับ เลียนแบบเลยนะครับ ก๊อปเกรด A มาเลยทีเดียวนะครับผม ใครชื่นชอบ Harry Potter นะครับ หรือว่าแนวเวทมนต์ต่างๆนะครับ หรือว่าแนวเกม RPG ก็สามารถโหลดมาเล่นฟรีได้เลยนะครับผม EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ EP ที่แล้วเราไปถล่มกาชากันไปนะครับ เยอะแยะมากมายหลาย multi เดี๋ยววันนี้เราจะไปถล่มกาชากันต่อเลยนะครับผม เพราะว่าเกมนี้นี่บอกเลยว่าแจกเพชรเยอะมาก แล้วก็แจกตั๋วสุ่มอะตั๋วสุ่มกาชาค่อนข้างที่จะกระหน่ำหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำ quest นะทำอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ในอีเวนต์ต่างๆก็จะได้เนี่ยนะครับผมได้ตั๋วสุ่มรางวัลต่างๆอะไรมานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลุยนะครับผม ในการเปิดกาชานะครับ แล้วก็ถ้าได้ตัวดีๆก็เดี๋ยวจะมาเอาลงทับนะครับ แล้วก็มาลุยด่าน dungeon กันต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุยเลยครับในวิลเลจนะครับ นี่ไปที่ Magic นะครับ Bookshop นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะไปแนะนำตัวก่อนนี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆ login นะครับ วันที่ 2 นะครับ เขาจะแจกตัวนี้มาเลยครับ โอ้โห ศาสตราจารย์อดับเบิลดอร์ครับ นี่ แต่ว่าในเกมนี้เขาจะชื่อว่าอาบามาฮับเบิร์ดนะครับ ดูครับ มากับนกฟินิกซ์ที่เกาะไหลมาเห็นไหม แขนด้านขวาอาบามาฮับเบิร์ดนะครับ ก็คือศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นั่นแหละนะครับ ในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ skill ของเขานี่ก็จะทำ attack นะครับ ใส่ skill ที่ 1 นะ ทำ attack ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับ แล้วก็ recover นะครับ เกจนะ ความโกรธมา 200 SP นะครับ skill ที่ 2 นะครับ จะทำ attack ใส่ศัตรู 2 ตัว 90% นะ ของ attack ตัวเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ติดสถานะการ burn นะครับผม 100% เลยป่ะ เป็น 50% ของ Attack ตัวเองนะครับ 1 รอบนะครับผม 1 ครั้ง คือมีโอกาส 100% เลยนะ อ๋อ มีโอกาส ใช่สิ The target for 50% attack เนี่ย นะครับผม แล้วก็ skill ที่3นะครับ จะเป็น ทำศัตรูใส่3คนนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะทำให้ อะไรเนี่ย ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เหรอ 1รอบนะครับ ดูมี5 skill อะ ปกติไอตัวคนโหดนี่มันจะมี4 skill อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วใช่ไหม ดัมเบิลดอร์แม่งมี5 skill อะ แม่งโหดมากนะครับ skill ที่4 Sniff นะครับ ทำ attack ใส่ศัตรู3ตัวว่ะ แล้วก็มีโอกาสให้ศัตรูหลับ1 turn นะ โคตรโหดเลย skill สุดท้ายนะครับ มีโอกาส โอ้ทำ attack ใส่ศัตรูทั้งหมดครับ4ตัวนะ 130% ของ attack ตัวเอง แล้วก็มีโอกาสนะครับทำการ burn ศัตรูนะ1รอบนะครับ1 turn โกงมากครับตัวนี้ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ดูมากับนกฟินิกซ์ของเขาครับ ตามเนื้อเรื่องเลย ตามเนื้อเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับ นี่ โคตรเท่ครับ แล้วนี่แฮกริดครับ <laughs> แฮกริดนี่ก็ น่าจะเป็น login หรือมั้งนะ login วันที่2เหมือนกัน มันจะมีอีเวนต์นะครับ หลายอีเวนต์อยู่นะ ได้แฮกริดครับ ขี่ chopper มาเลยครับ นี่ แต่ว่าในเกมนี้จะชื่อว่าโรบินโรกนะครับ ชื่อมันจะไม่เหมือนกับแฮร์รี่อ่ะ แต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ จริงๆมันก็ก๊อปเกรด A มา ชื่อตรงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันโดนฟ้องลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลุยครับ ลุยใน เปิดกาชาใน Magic Bookshop ครับผมไปเลย เข้าไปครับ เห็นปะตั๋วสุ่มผมมีอยู่ 42 ตั๋วนะ สีเขียวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ นี่ครับของบ้านไฟนะครับ House Fire นะครับ มีอยู่ 10 ตั๋วนะครับ เปิดได้1 multi นะครับ 10 ครั้ง อนี่เป็นสีเขียวนะครับ 42 ตั๋วนะ 10 ครั้งนะครับ 4 multi นะครับ เดี๋ยวผมไปลุยในตั๋วสีเขียวกันก่อนนะครับ ลุยเลยครับ 4 multi ครับ ไปเลยครับ multi แรก กระจกจ๋า มาเป็นอะไรเนี่ย วิกเตอร์ เคลโรกเหรอ เขาคือใคร เอาสีทองมาเป็น โอ้โห โมนาอัลเบิร์ตมาเว้ย คลิปที่แล้วผมก็เปิดได้นะแม่นางนะ อย่างนี้ก็เอาไปตีบวกได้นี่ใช่ไหม เอาไปตีบวกเพิ่มดาวได้หรือเปล่า นะครับผม ตัวซับมาครับ แล้วก็มีมิสเตอร์ฟอร์ดอ่ะ มิสเตอร์ฟอร์ดมานะครับ ไอโมด้าอัลเบิร์ตนี่มันเป็นเพื่อนของ มอลฟอยเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ อยู่บ้านสลิธีริน อยู่บ้านสลิธีรินนะครับ เนี่ย รูปงูมาเลยเห็นปะ ตาบ้านนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปจับอีก10ครั้งกันเลยนะครับ จับได้4 multi นะครับ ลุยเลยครับ กดตรงนี้เลยครับ ไปต่อเนื่องครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาเป็นโบรดี้นาซอนะครับ โอ้โห ได้เป็น ดูครับ ผีห้องน้ำมาเลยครับ คุณนายข้ามครวน โอ้ไอตัวนี้เป็นตัวฮิวนะครับ คุณนายข้ามครวนนี่ตัวฮิวนะ แต่ก็ ถามว่าเก่งไหม มันก็เป็นตัวที่ธรรมดาอยู่นะ แต่มันก็ฮิวดีนะ เนี่ยมันสามารถฮิวได้ทั้ง2 turn เห็นปะ ปะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า อีก2 multi นะครับ ไปครับ multi ที่3ครับผม ขอเด็ดๆมาดิ โอ้โห สีทอง2ตัว เป็นตัว โอ้โห ตัวซ้ำมาครับ เป็นโรเจอร์เดวิดครับ กับทาง เพเนโลปครับ เพเนโลปเดอร์ตี้วอเตอร์ครับผม ตัวนี้โหดครับ เพเนโลปเดอร์ตี้วอเตอร์นี่โหดครับ เป็นตัวติดพิษนะครับ เนี่ย skill ครับ สามารถทำให้ศัตรูติดพิษได้นะครับผม โจมตีใส่ศัตรูตัวเดียวก่อนนะ ใน2 skill แรกนะครับ skill ที่3จะเป็นโจมตีใส่ศัตรู2ตัว แล้วก็ skill สุดท้ายเป็น Poison นะครับ Supernova นะครับโจมตีตัวนะ 120% นะครับ โหดครับตัวนี้ ไอ้ผมไม่ได้เล่นมันนะ แต่รู้สึกว่ามันก็จะน่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันเก่งไหม มันได้มา2ตัวแล้วอะ ก็เอาไป น่าจะไป อัพดาวได้นะ ไปครับ multi ของสีเขียวครับ ตัวสีเขียวไปครับ กลายเป็นตัวมาแทง ก็ไอ้นี่ไอ้ที่สอนแฮร์รี่อ่ะ ไอ้รุ่นพี่ที่สอนแฮร์รี่ขี่ไม้กวาดนะ บ้านกริฟฟินดอร์เลยแหละ แต่ ในหนังมันชื่ออะไรนะ แต่ในเกมมันเป็นชื่อโอเว่นถือไม้กวาดมาเลย ครบแล้ว เราไปลุยแล้วเราไปลุยใน ตั๋วแดงนะครับผม เป็นเฮาส์นะ นี่ ไปตั๋วแดงกันก่อนครับ ไปครับ10ครั้งนะครับ 1 multi ครับ ลุย โหดโหด ขอโหดโหด โอ้ สีทองมาเป็นตัวอะไร โอ้โห เฮอร์เบลนี่ว่ะ เฮป <laughs> ในเกมจะชื่อ เกมนี้มันจะชื่อเฮปโอเลนนะครับผม เฮอร์เบลนี่นะ มีร่างของตอนโตด้วยนะ มีเฮอร์เบลนี่ตอนโต แล้วก็แฮร์รี่ตอนโตด้วย นะครับผม โคตรโหดครับ skill มี5 skill นะ เฮอร์เบลนี่ก็ไม่มีอะไรครับ โจมตีศัตรูธรรมดานะครับ โจมตีเนี่ย skill 2โจมตี2ตัว skill ที่3โจมตี4ตัวนะครับ แล้วก็ skill ที่4โจมตี4ตัว ก็ไม่มีอะไร โจมตีเป็น Attack เป็น damage ปกติ 110% ใส่ศัตรู4ตัว ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ โอเค ไม่ได้ตัวใหม่เลย ได้แต่ตัวเก่า เดี๋ยวเราไปลุยนะครับ เปิดตรงนี้ได้ปะเปิดต่อได้ปะไม่ได้แล้ว เฟนใช้ 100 นะครับ ในการสุ่ม 10 ครั้งนะครับ 1 multi ผมมีอยู่แค่ 6 เอง เฮ้ย อันนี้ได้อะไรมา กดข้างบนครับ อุ้ย recruit ได้ครับ โอเค ลองกดได้ปะอ๋อ ต้องเป็น VIP 2เหรอ อ๋อ ผมสายฟรีนะ ไม่ได้เติมนะครับ ต้องเป็น VIP สามารถกดเข้าไปตรงนี้ครับ ครบ 10 ครบ 100 100 100 นะครับ 100 คะแนนเนี่ย สามารถ recruit ได้ ไม่สะใจเลยว่ะ มีอีก 5,600 เพชร เราไปลุยอีกสัก2 multi เลยปะจัดยาวๆเลยคลิปเนี้ย โอ้โห เกลือ <laughs> เกลือสินเทาแดกนะครับ ได้ไปในเพื่อนมัลฟอยมาครับ นี่ โก จิโอเกียวเฟรสเกียวเฟรโกรเพื่อนมัลฟอยนะ คุณนายคำครวญใหม่ละ 5 ดาวแล้วมั้งเนี่ย คุณนายคำครวญ ไปเลยครับ 2,700 เพชรครับ multi สุดท้ายครับ ของวันนี้ โอ้โห ก็ไม่ได้อะไรเลย โอเค น่าจะไปตีดาวได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองตีดาวดูข้างนอก อันนี้กดเป็นรูปอะไรเนี่ย มันให้ทำอะไรวะ อ๋อ ได้รางวัล ได้เพชร ได้สมุดมา Create Hell ครับ ไปที่ Create Hell นี่นะ คุณนายคำครวญครับ แล้วก็กด Ascending ไปเลยนะครับ นี่ อัพเป็นสีฟ้าเลยครับผม คุณนายคำครวญสีฟ้าครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวระดับ อีพิกนะครับผม กดไปเลยนะฮะ แล้วก็ ascending นะครับผม ascending ไปเลยครับ โอ้โหนะ ระดับ elite ครับ success ครับ นี่ เพิ่มระดับให้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วมีตัวอะไรอีกวะ ที่มันเพิ่มได้ มีแค่นี้เนาะ อันนี้เพิ่มได้ไหม อันนี้เพิ่มไม่ได้นะ เพราะว่าต้องมี2ตัวนะครับ ใช้2ตัวในการเพิ่มดาวให้กับมันนะครับ เพิ่มขั้นให้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยนะครับ ในด่านดันเจี้ยนให้เพื่อนๆดูนะครับผม เกมอาจจะกระตุกนะครับผม ถ้าเกิดเสียงผมไม่ตรงภาพก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่า เกมกระตุกเป็นที่เกมนะ เป็นที่เซิร์ฟเวอร์มันนะครับผม เป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ของเกมนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตของผมเลย เน็ตของผมเร็วปกตินะครับผม แต่มันจะหน่วงครับ เกมมันจะหน่วงเห็นป่ะ ซอฟต์แวร์มันทำมามันไม่ค่อย มันต้องพัฒนานะ พัฒนาให้มันดีกว่านี้นะครับผม นี่แล้วก็มากดครับ นี่ โอ้โห แล้วก็กดหีบครับ นี่ได้อีก600 อู้ได้อีก10ตั๋ว 10ตั๋วก็ไปเปิดอีกสัก10ตั๋วเลยดีกว่าป่ะ กำลังมันในอารมณ์ ไป Magic Bookshop ได้อีก10ครั้งครับ ไป ลุยเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อะไรวะ อ๋อ กระเป๋าเต็ม โอเค นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปลุยด่านก่อน เดี๋ยวค่อยมานั่งเกียร์กระเป๋า เดี๋ยวคราวหน้ามาเปิดกาชาอีก ค่อยว่ากันอีกที นะ ไปลุยใน dungeon นะครับผม ไปที่ Challenge เนี่ยครับ กดเข้าไปที่ Challenge เห็นปะ มันจะเห็นปะ ผมว่าเสียง ผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมจะตรงกับภาพนะ ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผม มันเป็นเฉพาะเกมนี้แหละ เกมอื่นไม่ค่อยเป็นอะ เกมอื่นไม่เป็นนะ เกมนี้แม่งแหลก เป็นที่ตัวเกมนะครับ นี่ผมจะเอา นี่ ดับเบิลดอครับ ดับเบิลดอผมยืนหน้าเลยครับ เลเวล 21 ครับ แฮกริด เลเวล 22 ครับ ยืนตัวหน้าเลย แท้งเลย นะ นี่ครับ แล้วตัวนี้ครับ ยืนแท้งครับ นี่แฮร์รี่นะ แฮร์รี่ตอนเด็กนะครับ ตัวหลักของผมนะ ยืนข้างหลัง นะครับผม อันนี้โชแชงนะ โชแชงในเรื่องนะครับผม แต่ว่าในเกมมันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะ ยังไม่ได้อัพเลเวลให้มันเลย เลเวล 1 เอาไอ้ตัวนี้ออกมาเลยดีกว่า เอาไอ้ตัวผมเนี่ยออกมา เอาไปเก็บ แล้วเอาตัวนี้เข้ามา นี่เพิ่มดาวมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ กด start ไปเลยครับ start battle เริ่มต่อสู้ครับ นี่ไง ยังไงล่ะ นี่ครับ แฮกิตทำ damage เป็นหมู่ครับ เป็นลูกไฟครับ ดับเบิลดอครับ นี่ทำ damage 2ตัวเผาไหม้ครับ หายไปเลย แถวหน้า แมงมุมเหรอ แมงมุมขยุ่มหลังคาหรือเปล่า โอ้โห มันแรงเว้ย อ๋อ อุ้ย จะตาย ตายเลยครับ ไม่ได้อัพเวลมาให้มัน แม่งเบา อ่อนจัด เลเวล 1 อ่ะ ไม่ได้อัพเวลมานะ ไม่รู้เกมนี้มันมีดาวป่าวะ ถ้าตายมันจะไม่ได้3ดาวหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะ ดับเบิลดอปิด job ว่ะ เรียบร้อย อ๋อ ไม่มีดาวอะไรเนาะ ผ่านด่านก็ชนะปกตินะ victory ป่ะ เดี๋ยวไปอัพให้มันซะหน่อยดีกว่าวะ ไม่งั้นมันจะกากเกินไปนะ นี่มาที่ wizard นะครับ แล้วก็มาที่ นี่นะ นี่ครับ ตัวของโรเจอร์เดวิดนะครับผม แล้วก็อัพเลเวลให้มันครับ ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบ กดเร็วๆก็ไม่ได้ด้วย แม่งเกมแม่งกระตุกอีก ถ้าไม่ได้อัดคลิปอ่ะ ผมกดได้สบายใจเลย แต่อัดคลิปแล้วเดี๋ยวกลัวมัน lag ไง แล้วเดี๋ยว อันนี้คือเลื่อนขั้นนะครับ เลื่อน skill ให้มันอัปเกรดเป็น skill level 2นะครับผม เห็นป่ะ อัปเกรด successful เห็นป่ะ จาก power 3,000 เป็น 3,400 เลย เห็นป่ะ HP ก็เพิ่ม attack defense นะครับ สวยงาม เราไป battle กันต่อ challenge นะครับ เนี่ยกด challenge ทีแม่งกระตุกที คราวนี้ไม่มีตายแน่ อัพมาเรียบร้อยแล้ว โดนโจมตีก็ไม่เป็นไร ยิงไปในแถวหลังครับ มีเซนทอร์ว่ะ เซนทอร์ก็มีนะ ในเรื่องของแฮร์รี่นะ อุ้ยโหโชแชงกูเลเวล1กูลืมไปว่ะ แถวหลังกูโดนแล้ว แฮกิต โจมตีครับ เป็นหมู่ครับ ต้องพึ่งกับดัมเบิลดอร์แล้ว โอ้โห เผาไหม้ไปครับ ติดเผาไหม้ตายไปเลยครับ <laughs> ดัมเบิลดอร์โหด ติดสถานะมึนงงครับ นี่ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ยิงไปแนวหลังหนึ่งที โจมตีเดียว โชแชงครับ โอ้โห ติดหลับครับ โชแชงสามารถหลับศัตรูได้ แฮกริดปิด job เรียบร้อย แฮกริดปิด job ไป โอ้โห level up เลย เป็นเลเวล18เลยครับผม นี่ สุดยอดครับ สวยงามครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เล่นให้ดูนะครับผม เห็นป่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เราได้ตัวประกอบการของเรานะครับผม ได้ทาง ตัว โรเจอร์เดวิดมานะครับ แล้วก็ทำการ อัพขั้นให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดขั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ skill 2นะครับ เปิด skill 2ให้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ skill 1เป็นเลเวล2แล้วนะครับผม โรเจอร์เดวิด มันจะทำการทำให้ stun ศัตรูเหรอ มีโอกาส stun ศัตรู1 turn ตะกี้ติดไป1ทีนะ ไอตัวแมงมุมอะติด stun ของโรเจอร์เดวิดของผมไป แล้วก็นี่เลยครับ มาโชว์ดับเบิลดอร์ให้ดูครับ เขามากับนกฟินิกซ์ของเขาครับแหม โหด โหดจริงๆ โหดขิงๆกันไปเลย นะ สายติดเผาไหม้นะ แล้วก็ติดหลับด้วยนะครับผม แฮกริดนี่โจมตีเป็นหมู่นะครับ มากับชอปเปอร์คู่ใจครับ ในเกมจะชื่อโรบินโลก ส่วนดับเบิลดอร์จะชื่ออาบามาฮับเบิร์ต ชื่อมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ไม่งั้นมันโดนแน่ มันโดนฟ้องลิขสิทธิ์แน่นอน อ้วกแตกอ้วกแตกแน่เจ้าของเกมเนี่ย นะ อ๋อ ไม่ได้ใส่เกียร์ให้มันด้วยนะ เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่อะไรให้มันเลยนะ เนี่ยอีควิกไปเลยครับ ไม่ได้ใส่เกียร์ให้มันด้วย ดูดิ แอร์กิจก็ไม่มีเกียร์ด้วยนะ แต่เกียร์ที่ชนะ ยังไม่มี ดูดิ ยังไม่มีอาวุธเลยนะ ยังไม่ได้ใส่อาวุธให้กับมันเลย ใส่ให้มันไป ใส่ให้ไป โอ้โห ไม่มีอาวุธยังชนะได้ คิดดูแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ โคตรเท่เลยว่ะ ดับเบิลดอร์ นะครับ ก๊อปเกรด A แฮร์รี่พอตเตอร์กันมาเลยทีเดียว นะครับผม ก็ไปโหลดฟรีนะ ครับ ในทั้ง Play Store แล้วก็ Android นะครับผม โอเค ก็จบกันไปใน EP นี้นะครับ กระหน่ำกาชานะครับ แล้วก็ไปเล่นให้เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยด้วย โชว์ครับ โชว์ ได้ตัวใหม่มาต้องโชว์นะครับ ก็ยังไงใครชอบนะครับ ก็สามารถกด subscribe ให้กับช่องเล็กๆนะครับ ที่อยู่กันแบบเพื่อนแบบครอบครัวกันได้นะครับผม แล้วก็ ฝากนะครับ ถ้าใครมีชอบเสียงเพลงนะครับ ก็สามารถเข้าไปฟังผมร้องเพลง cover ได้นะครับ ที่แอป VSing นะครับ ที่ใต้คลิป description ด้านล่างนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ รับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ